ค่ะสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนอาจจะจัดหนักจัดเต็มไปแล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงหรือแปรปรวนไปนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าร่างกายยังสมดุลอยู่ไหมนะคะ ก็เข้ามาตรวจแมะได้ค่ะ การแมะคืออะไรแมะนะคะ ก็คือการจับชีพจรนะคะ เป็นหนึ่งในสี่วิธีการวินิจฉัยโรคของแพทย์แผนจีนนะคะ หนึ่งก็คือการมองการดูนะคะ สองคือการดมการฟัง สามคือการซักประวัติคนไข้ และสี่ก็คือการแมะจับชีพจรนั่นเอง โดยเราจะจับบริเวณข้อมือนะคะ ข้างละสามตำแหน่งทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ทางด้านซ้ายก็จะมีตำแหน่งของหัวใจตับไตนะคะ แล้วก็ทางด้านขวาจะเป็นปอดม้ามไตค่ะ ซึ่งเวลาจับแล้วจะพิจารณาอะไรบ้างนะคะ เราก็จะดูระดับการแมะนะคะว่าชีพจรตื้น ลอยหรือว่าลึกจมนะคะ จังหวะการเต้นเร็วช้าหรือสม่ำเสมอนะคะ ลักษณะชีพจรใหญ่เล็กนุ่มหรือว่าแข็งตึงนะคะ แล้วก็ดูด้วยว่าลักษณะการเต้นมีแรงหรือว่าไม่มีแรงนั่นเองค่ะ ซึ่งในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยมีชีพจรถึง ยี่สิบแปด แบบด้วยกัน ซึ่งเราจะรู้อะไรได้บ้างนะคะ เราก็อาจจะรู้สภาพร่างกายโดยรวมนะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยพลังตับแก่งไปเนี่ยชีพจรก็จะมีลักษณะตึงนะคะ ก็จะมีแนวโน้มความดันสูงง่ายนะคะ หรือว่าถ้าบางคนชีพจรเล็กเนี่ยก็อาจจะมีสัญญาณของอ่าเลือดน้อยขี้หนาวได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การแมะเป็นหนึ่งในวิธีการวินิจฉัยเท่านั้นนะคะ เรายังต้องมาประกอบกับการซักประวัติการมองหรือการถามต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งคนไข้ให้ข้อมูลเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะคัดกรองกลุ่มอาการได้ตรงมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
กุยลิ้มฮึ้ง ชื่อนี้ยิ่งรู้จักยิ่งสุขภาพดีค่ะ